สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานดาว 5 แฉก และก็จะมีความงาม 2 ด้านในรูปแบบนี้ ค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิลก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเป็นการผสมสี โดยจะตัดอยู่ที่ความยาว 120 เซนติเมตรจำนวนสีละ 1 เส้น จากนั้นนะคะ 1 ฝั่งตัดให้เป็นมุมแหลม และอีก 1 ฝั่งตัดให้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้สีไหนอยู่ตรงกลางนะคะ ให้ทำสีนั้นเป็นเส้นแรก ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆนำสีที่เราต้องการมาเลยค่ะ จากนั้นหันฝั่งที่เราตัดเป็นมุมตรงชี้ไปทางด้านซ้าย และเว้นระยะห่างจากมุมซ้ายไปถึงมุมขวาอยู่ที่ 4 นิ้ว แล้วก็พับหักมุมนะคะ โค้งคว่ำลงในรูปแบบนี้ และริบบิ้นเส้นทางด้านซ้ายพับกลับไปทางด้านหลัง เส้นริบบิ้นด้านสั้นโค้งสอดเข้ามาในห่วงค่ะ ให้ปลายเส้นโผล่ออกมา 1 เซนติเมตร จากนั้นนะคะเพื่อนๆนำเหรียญมาเลย ในคลิปนี้เราจะใช้เพียงเหรียญ1 บาท โดยการสอดเหรียญเข้าไปตรงกลางค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่น ต่อไปนะคะ มุมทางด้านซ้ายพับไปทางด้านหลัง เส้นทางด้านขวา พับมาทางด้านหน้า และเส้นทางด้านซ้ายพับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เริ่มต้นการทำมุมที่ 1 จับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้าค่ะ แบบนี้ แล้วก็จับพาดกลับไปทางด้านหลัง ให้มุมเส้นไปอยู่ตรงมุมขวาล่างแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ หมุนซ้าย 1 ครั้งข้าม 1 ทำ 1 แล้วก็ทำมุมที่ 2 ในรูปแบบเดิม แล้วก็จับประคองในส่วนของแนวเส้นให้กระชับวนไป มุมที่ 3 หมุนซ้าย 1 ครั้ง ข้าม 1 ทำ 1 จากนั้นก็จะบิดไปในทิศทางเดิมค่ะ และต่อไปค่ะมุมที่ 4 หมุนเหรียญไปทางซ้าย 1 ครั้ง และข้าม 1 ทำ 1 เหมือนเดิม พร้อมกับดึงให้กระชับวนไป ต่อไปมุมที่ 5 หมุนไปทางด้านซ้าย 1 ครั้ง และข้าม 1 ทำ 1 เหมือนเดิม และเมื่อเราทำครบทั้งมุมที่ 5 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำวนซ้ำอีก 1 รอบ เริ่มต้นการทำค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย 1 ครั้ง เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้าม 1 ทำ 1 มุมที่ 1 ในรอบนี้ก็วนซ้อนทับแบบนี้ ให้แนวเส้นไปอยู่ตรงส่วนของมุมขวาล่างเหมือนเดิม และก็ทำมุมที่ 2 เหมือนกันค่ะ เป็นการหมุนซ้าย 1 ครั้ง แล้วก็ข้าม 1 ทำ 1 แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะทำในส่วนของรอบที่ 2 ครบทั้ง 5 มุมค่ะ ดึงให้กระชับวนไปด้วยนะคะ และเมื่อเราทำในส่วนของมุมแนวเส้นนะคะ ครบทั้ง 5 มุมแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำในส่วนของมุมด้านหลังค่ะ วิธีการทำค่ะ เพื่อนๆจับในส่วนของแนวเส้นนะคะ ในส่วนของมุมที่เราทำจนครบหมดแล้ว ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้นหันแนวเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวาในรูปแบบนี้ ต่อไปค่ะจับแนวเส้นบิดโค้งลง แล้วพาดแนวเส้นฝั่งด้านยาวนะคะ ไปทางด้านซ้าย จากนั้นดึงให้กระชับโดยคล้องตรงส่วนของมุมสามเหลี่ยมเข้าไปด้วยในรูปแบบนี้ ดึงให้กระชับวนไป แล้วก็เริ่มจากรอบนี้เป็นต้นไปเราจะวนขวาค่ะ เริ่มต้นการทำวนขวาครั้งที่ 1 หมุนขวาครั้งที่ 2 จับแนวเส้นบิดโค้ง ในทิศทางเดิม จากนั้นก็จับแนวเส้นพาดไปกึ่งกลาง ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะฝืนแนวเส้นริบบิ้นค่ะ ในส่วนของมุมตรงกลางยับก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเมื่อเราทำในส่วนของมุมได้สักระยะหนึ่งแล้ว ในส่วนของแนวเส้นเขาจะเข้าที่แล้วก็มีมุมที่สวยงามเองค่ะ มุมต่อไปค่ะที่เราต้องการทำเราก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เป็นการหมุนขวาครั้งที่ 1 และหมุนขวาครั้งที่ 2 แบบนี้ แล้วก็จับแนวเส้นคล้องในส่วนของมุมขวาแบบเดิม ทำในรูปแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ จนกว่าปลายเส้นริบบิ้น จะเหลือความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตร จากนั้นค่ะก็เริ่มทำมุมทางด้านขวาเหมือนเดิม คล้องสอดแล้วก็ดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลย พยายามดึงตรงส่วนของมุมให้กระชับไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะได้ในส่วนของความงามของ มุมเหรียญของเรามากยิ่งขึ้น แบบนี้นะคะ ทำวนไปเลยค่ะ ในส่วนของเส้นริบบิ้นนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นสีไหนนะคะ ตรงนี้ก็ตามชอบเลย จะใช้เป็นสีเดียวก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวก โค้งเสร็จแล้วนะคะ ก็คล้องแล้วก็ดึงให้กระชับวนไปค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปตรงส่วนของปลายเส้นที่เหลือความยาว 20 เซนติเมตรแล้ว ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บ หันแนวเส้นนะคะไปในทิศทางเดิม จากนั้นโค้งในรูปแบบเดิม จากที่เราเคยพาดแนวเส้นเราจะเป็นการสอดเก็บเข้าไปด้านใต้มุมฝั่งขวา สอดเข้าไปในรูปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นปลายเส้นจะโผล่ไปทางด้านซ้าย เราก็ดึงให้กระชับพร้อมกับคล้องตรงส่วนของมุมทางด้านขวาเข้าไปด้วยแบบนี้ และต่อไปค่ะ เราก็หันแนวเส้นไปในทิศทางเดิม ให้แนวเส้นที่เราต้องการทำมาอยู่ทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ เป็นการสอดลอดผ่านเข้าไปด้านใต้ตรงส่วนของมุมขวาเหมือนกันค่ะ ปลายเส้นผูกแล้วเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เมื่อปลายเส้นเหลือสั้นที่สุดแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้ชิดเลยค่ะ วิธีการตัดให้ง่ายนะคะ เพื่อนๆก็ดึงแบบนี้ จากนั้นก็ตัดให้ชิด แบบนี้ได้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งฝั่งก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะประกอบตรงส่วนของเส้นที่2เข้าไปโดยการหันแนวเส้นที่เราตัดเป็นมุมตรงนะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านตรงส่วนของฐานเหรียญ สังเกตแนวเส้นที่ยาวที่สุด ให้เป็นแนวขวางแล้วก็สอดปลายที่เราตัดเป็นมุมตรงเข้าไปตรงกึ่งกลางแบบนี้ค่ะ ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุด จากนั้นเฉียงแนวเส้นเพียงเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วจับแนวเส้นบิดบนคล้องมุมที่ทำไปแล้ว และพาดเฉียงให้อยู่ มุมซ้ายด้านล่างแบบนี้ ต่อไปค่ะ หมุนขวา1ครั้ง หมุนขวา2ครั้ง และคล้องตรงส่วนของมุมต่อไปได้เลย ให้มุมที่เราต้องการทำมาอยู่ด้านบนค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการเข้าใจ จากนั้นก็หมุนขวา1ครั้ง ข้าม1และทำ1เหมือนเดิมวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าในรอบนี้เราจะทำครบทั้ง5มุมค่ะ เพื่อนๆพยายามดึงประคองให้กระชับวนไปด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปมุมที่5ในรอบที่1ค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดิม เมื่อเราทำครบทั้ง5รอบแล้ว เมื่อเราทำครบทั้ง5มุมแล้วในรอบที่1ต่อไปก็เริ่มต้นการทำรอบที่2ก็ทำแบบเดิมค่ะ เป็นการทำวนซ้ำอีก1ครั้งนะคะ ทำในรูปแบบเดิม หมุนขวา1ครั้ง หมุนขวา2ครั้ง และคล้องตรงส่วนของมุมด้านบนทำได้เลยค่ะ เพื่อนๆต้องประคองตรงส่วนของแนวเส้นให้กระชับตลอดเวลานะคะ เพื่อจะได้ทำในส่วนของมุมที่สวยงามมากยิ่งขึ้น ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไป เมื่อครบทั้ง2รอบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการพาดเส้นริบบิ้น ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆทำจับในส่วนของมุมเหรียญนะคะ โดยการหันแนวเส้นที่เราต้องการทำในรอบนี้ขึ้นด้านบนเหมือนเดิม จากนั้นจับแนวเส้นบิดโค้งในรูปแบบนี้ และจับแนวเส้นฝั่งด้านยาวพาดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางแบบนี้ แล้วก็คล้องตรงส่วนของมุมโค้งนะคะ เข้าไปด้วยแบบนี้ค่ะ มุมโค้งคล้องเข้าไปตรงส่วนของมุมสามเหลี่ยมด้านบน จากนั้นดึงให้กระชับบังคับแนวเส้นให้มาอยู่ฝั่งซ้ายล่างเหมือนเดิม ต่อไปก็หมุนขวา1ครั้งและหมุนขวา2ครั้ง แล้วก็ ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ เริ่มต้นจากรอบนี้นะคะ แนวเส้นก็จะฝืนมือหน่อยเพื่อนๆก็ค่อยๆประคองดึงให้กระชับวนไปนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็หมุนขวา 1 ครั้ง หมุนขวา 2 ครั้ง ทำมุมต่อไปก็จะเป็นมุมด้านบนเหมือนเดิม หรือว่าเพื่อนๆจะมีวิธีการจับแนวเส้นให้เป็นมุมแบบไหนก็ได้ ตรงนี้เอาที่เราถนัดก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำตามในคลิป 100% นะคะเพื่อนๆ เอาที่เราถนัดได้เลย เพียงแค่เราหมุนแนวเส้นให้ถูกทางแค่นั้นค่ะ เนี่ยค่ะ จะหันไปทางด้านขวาแบบของปาแบบนี้ก็ได้ เอาที่เราถนัด หรือจะให้เป็นส่วนของมุมด้านบนแบบอย่างที่ปาแนะนำเบื้องต้นก็ได้นะคะ เอาที่เราเข้าใจและถนัดมากที่สุด แล้วเราก็ทำในรูปแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลย จนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรเหมือนเดิม หมุนวนไปค่ะ แล้วก็ทำมุมต่อไปได้เลย ค่ะ นอกจากการทำคลิปเหรียญโปรยทานให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้ว ในส่วนของช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตย ก็ยังมีวิธีการทำในส่วนของการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปแบบต่างๆ หรือแม้แต่วิธีการห่อของขวัญค่ะ แล้วก็โบติดกล่องของขวัญนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คล้องได้แล้วก็ดึงเก็บมุมบนไปนะคะ แล้วก็จัดระยะตรงส่วนของมุมให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงาม คล้องแล้วก็ดึงเก็บมุมวนไปเลยค่ะ และเมื่อปลายเส้นริบบิ้นของเรานะคะ เหลือความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรแล้ว และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บนะคะ ในส่วนของวิธีการสอดเก็บค่ะเพื่อนๆ เราก็จะหันในส่วนของแนวเส้นนะคะ ไปในทิศทางที่เราต้องการ จากนั้นนะคะก็บิดแนวเส้นโค้งในรูปแบบเดิม จากนั้นนะคะ เราก็จะสอดเก็บตรงส่วนของมุมด้านใต้ ในส่วนของมุมที่เราทำอยู่ สอดเข้าไปด้านใต้เส้นนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ปลายเส้นจะโผล่ไปทางด้านซ้าย แบบนี้ค่ะ เราก็ดึงให้กระชับแล้วก็คล้องตรงส่วนของมุมแหลมเข้าไปด้วย การจับเอาที่เราจับถนัดนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ และมุมต่อไปนะคะ เราก็หันไปในทิศทางเดิม แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ตรงส่วนของมุมที่เราทำอยู่ได้เลย ทำจนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดนะคะ และเมื่อปลายเส้นเหลือสั้นที่สุดแล้ว ตรงส่วนของมุมตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด แบบนี้นะคะ ดึงแนวเส้นแล้วก็ตัดให้ชิดได้เลย แบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปัดด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ